จะดกไปไหนเนี่ยฟาร์มเนี้ยลูกนี้ใหญ่มากค่ะ เมื่อกี้เขาสอน
แบบเนี้ยครับ สังเกตดูครับจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
หัวอันนี้จะสูงขึ้น
ปิดบางลูก เปิดบางลูก จะกัดแล้วนะคะ หอมสลายสุดๆเลย
โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน คลิปนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ 6 แล้ว และจะเน้นเกี่ยวกับอาหารการกินเป็นการทิ้งทวนที่จังหวัดชิบะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มสตรอเบอรี่ค่ะ
เมืองที่เราอยู่ตอนนี้คือเมืองโคโนโช
入り口付近にお願いします。
いいですか？いきますね。先っちょを上に向けます。
อือฮึ
で、ヘタの方を挟むように持って、よいしょ。傾けると、簡単に。
はい、あ
OK です。ありがとうございます。
ありがとうございます。
いいですよ。いただきました。はい、ありがとうございます。
โอ้โห ใหญ่ มันจะเทียบกับมือให้ดูนะ ดูมือนะคะ ดูมือ ดูมือ ใหญ่ไหม โอ้ กินได้น่ากลัวมาก มาก
โออิชิโออิชิ
ดูดิลูกเบลเลอร์บลล่า โอ้ยลูกนี้ใหญ่มากค่ะ เมื่อกี้เขาสอนวิธีเด็ดแล้วนะคะ เราก็เด็ดอย่างนี้ค่ะอุ๊บ แล้วก็ eating นะคะ โดยไม่ต้องล้าง สัใจแม่เจ้าโว้ย ขอกินละค่ะ อันนี้นะคะ ว่าใหญ่และฉ่ำแล้วนะ เขาบอกว่าข้างในอ่ะ ลึกๆใหญ่แล้วก็ฉ่ำกว่านี้ค่ะ ขออนุญาต กินเผื่อทุกคนนะคะ อร่อยอะ ไปต่อแล้วค่ะ ว่าฟาร์มเนี่ยหนทางยาวไกลค่ะ โอ้โห มันจะดกไปไหนเนี่ยฟาร์มเนี้ย มันจะดกเกินไปแล้ว แล้วดูลูกดิใหญ่บะเร่งทำ mission นะคะ มีความสุขกับการกินสตรอเบอรี่ค่ะ ลึกก็คือใหญ่ค่ะ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ ดู ลูกนี้นะคะ ถ้าเทียบกับมือนะคะ ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วดูลูกนี้ จะใหญ่ไปไหนเนี่ย ดูดิคะ โอ้ กินอันไหนดี ขอกินอันนี้ก่อนนะ อึ๊บค่ะ ขออนุญาตนะคะ กินสตรอเบอรี่ฟินๆก่อนนะคะ
ฝนก็ตกอยู่ตลอดเลยค่ะ เราก็กินตลอดเหมือนกันค่ะ วิ่งสู้ฟัดกินสู้ฝนกันนะคะ
สะใจค่ะ สตรอเบอรี่อร่อย หวานมากๆ คือเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าฟาร์มนี้ลูกใหญ่มากและหวานมากค่ะ เดี๋ยวจะส่งพิกัด เอาไว้นะคะ ก็กำลังทำ mission ค่ะ โอ้โห แข่งกันกินสตรอเบอรี่อย่างสุดจิตเลยค่ะ
ข้อดีของการกินที่ฟาร์มนะคะ ก็คือเราจะได้กินสตรอเบอรี่สดๆ ใหม่ๆ ที่เราเลือกเองเด็ดเองทุกลูกค่ะ
ดูนะคะ แม่มันจะใหญ่ไปไหนพับผ่าเถอะ ฉันจะกินเธอนะ ฮึบฮึบ โดน เธอต้องเป็นของฉัน เพราะฉันจองเธอ ฉันก็จะเจียเธอ เธอก็เสร็จฉัน งาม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 เลย มันจะหวานไปไหนอะ หวานเจี๊ยบโดยเฉพาะลูกใหญ่ๆอะ ดูความใหญ่ของมันเซ เฮ้ยโยอยู่ใหญ่ๆไปไหนกัน
เนี่ยครับ สังเกตดูครับจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
หัวอันนี้จะสูงขึ้นมาใช่ไหม
อ่ะฮะ
คือแบบเนี้ยหวาน
อือฮึ
อร่อย แล้วก็
อ๋อโอเค
เลือกที่สีแดงๆครับ
โอเค กรณีที่กินลูกใหญ่จนอิ่มแล้วใช่ป่ะ ถึงจะเลือกแบบนี้มานะ โอเค เนี่ยลูกใหญ่ในมือยังไม่หมดเลยจะกินอันนี้แล้วนะคะอ่าฮะ ชีวิตค่ะ ชีวิตต้องสู้ ในสวนสตรอเบอรี่ก็มีขายผลิตภัณฑ์มากมายเกี่ยวกับสตรอเบอรี่รวมทั้งสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่ด้วยค่ะ ราคากล่องหนึ่งก็กินได้ทั้งบ้าน 2,200 เยนแนะนำ แตรน ดูซิมีอะไรที่ชิปคุงแนะนำบ้างมาทางนี้ ผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่มาจากสตรอเบอรี่ รสชาติไม่รู้แต่แพคเกจจิ้งสุดจ้า อ๋อ อยากเห็นสีน้ำหรือสี เทียนแบบนี้นะคะ เป็นไอเดีย โอ เค สังเกตว่าเขาทำแบบ ปิดบางลูก เปิดบางลูกนะคะ นี่ก็ผลิตภัณฑ์จากสตรอเบอรี่เหมือนกัน
พอมาญี่ปุ่นแล้ว รู้สึกว่าศิลปะและการออกแบบมันอยู่ใกล้ตัวเราจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ส่งเสริมการขายได้ดีจริงๆเลยค่ะ
กำลังข้ามแม่น้ำโคเนกาวะค่ะ เรายังคงอยู่ที่ชิบะค่ะ
ร้านนี้ถ้าได้ลองสักครั้ง จะติดใจเลยค่ะ อร่อยมากจริงๆค่ะ confirm
ที่เห็นพองๆนี้คือโมจิที่เพิ่งย่างนะคะ โมจิสดค่ะ โมจิพอเอามาราดน้ำซุปแล้วจะหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นี่เลย จะกัดแล้วนะคะ หอมสลายสุดๆเลย มาแล้วนะคะสำหรับเมนูยากินิคุค่ะ วันนี้เรามากินเนื้อย่างที่มีชื่อเสียงของ ที่นี่นะคะ อาซาฮิเพราะว่าร้านนี้ก็เลี้ยงวัวเองค่ะ บรรยากาศร้านค่ะ แม่เริ่มย่างไก่แล้วค่ะ คือเนื่องจากแม่ไม่กินเนื้อของแม่เลยต้องเป็นไก่นะคะ แล้วก็ในเซตก็มีกาแฟให้ด้วย นะคะ ชานี้ก็เติมได้เรื่อยๆ มีสลัดให้แล้วก็มีกาแฟ ค่ะ ยากินิคุลันชิ ก็เราเลือกเนื้อหลายแบบนะคะ รวมทั้งเนื้อใหญ่
ที่ญี่ปุ่น เนื้อถือเป็นของแพงนะคะ
はい、はい、ありがとうございます。ขอที่ย่างบ้าง มันจะคีบบ้างอ่ะที่คีบ อันนี้จะเป็นเนื้ออีกแบบ นะคะ เราก็จะย่าง
ถ้าเพื่อนๆเจอบางร้านที่บอกว่าเนื้อถูกมากๆ ต้องระวังให้ดีด้วยนะคะ ต้องเช็คดูว่าเป็นเนื้อที่มาจากญี่ปุ่น หรือเนื้อมาจากที่ไหนค่ะ
จานเอาออกไปแล้วจ้า เป็นบาง สภาพหลังกินเสร็จนะคะ เรียบทุกจาลาลาลานนะคะ ร้านนี้คนท้องถิ่นแนะนำนะคะ เพื่อนที่อยู่ที่นี่บอกว่าต้องร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเลี้ยงวัวเองและเนื้อวัวของเขานุ่มมาก แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ นี่คือเซตที่เรากินนะคะ เราเลือกเซตนี้ เรามาร้านเจลาโต้นะคะ ที่มีชื่อเสียงของที่นี่ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่มีลูกค้ามาตลอดเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้น่ากินสุดแล้ว อันนี้เนาะเกรปฟรุต โห น่ากินทุกอย่าง ที่นี่ก็มีชื่อเสียงมาก
เริ่มต้นที่สกู๊ปละ 400 เยนนะคะ เนื่องจากเป็นร้านเล็กๆ มารยาทคนญี่ปุ่นจะรออยู่นอกร้านค่ะ จนกว่าลูกค้าด้านในจะซื้อเสร็จแล้ว เขาจึงจะเข้ามาค่ะ
ได้แล้วค่ะ มัทฉะ
และแน่นอน มื้อที่ดีที่สุดก็คือมื้อที่เกิดจากความรักค่ะ ขอบคุณจริงๆ โดโมอาริกาโตโกไซมาสึอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ มาตาเน่